เขาคือสิกินป่นกบ เดี๋ยวเอาก้างออกนะคะ
สวัสดีค่ะ ป่นกบเนาะ
เอาก้างออกอยู่
ฮะ แต่สตับออกค่ะ
แน่ใจ เอาออกได้ มันกันใส่กระดูกแล้วต้องจังแซ่บ คงสิกินป่นกบแซ่บนัวกับเมียน้อยเขา มาดูนะคะวิธีทำป่นกบของเจ๊นะคะ ว่าจะเอาก้างออกหรือเปล่า
เอาออกสิ นี่ไงก้างมัน มันขวางคอ ต้องเอาออก
ใช่ไหม
ก้างคางมันเอาออกค่ะ
อะไรคือก้าง อะไรคือก้าง
นี่ไงคะ ก้างมันก็คือกระดูกมันนั่นแหละ อันเดียวกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่
เอาออกเด้อ
อันนี้คือสูตรอัมมาลานะคะ เอาออก
คันบ่เอาออกเขาสิถิ่มได้
แม่น พวกก้างพวกคอที่เราออกค่ะ
จะออกให้หมด ไปไกลๆ เออ
เอาออก
ไปให้ไกลแล้วก็ไกลที่สุด ที่สุดที่จะไกล ไกล ไกล ไกลค่ะ
ไปเลาะเหรอ
<laughs>
วันนี้มีอะไรจะมาพูดนะคะ
เราจะมีอะไรแถลง แถลงมาค่ะ เออ เหตุผลที่แถลง เพราะว่าเผื่อเป็นคนอยากเจอ หรือว่าเผื่อเป็นคนจะให้ที่ซุกหัวนอนเหรอ
ไม่ใช่ที่ว่าจะแสดงกันแบบว่า แถลงการใส่ร้ายป้ายสีใครนะ ไม่ใช่ค่ะ
เป็นข่าวดีติ อ้าว เผื่อมีผู้ใดให้ เผื่อมี FC ใจดี อ้าย ให้ที่ซุกหัวนอนว่าซั่น พอสิไปได้จองโรงแรม ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ
เรามีที่พักเนาะ
เราจะจองโรงแรม
เฮ้ย ไปแล้วต้องรอบคอบ แล้วจองนู่นนี่ว่าไปแล้วคือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
แม่น
เราจะไปรอใครไม่ได้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
แต่ว่ามีคนซัพพอร์ตที่อยู่ก็ดีนะ หลายเมื่อก่อนน่ะ ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนดอก อยู่แถวพัทยาก็เยอะ มาพักบ้านฉัน
จักโตปุ้ง
จะพาเลาะหากินผู้ชาย
นี่
เอาสิ ผู้ชายกะโหลกกะลา อย่าไปแตะ อย่าไปใกล้มัน
เอาทั้งทีเอาดีๆไปเลยใช่ไหม
นะ สวยและรวยมาก
จ่าย 1,100 ก็หุ่นดีซิกแพคเหรอ อย่างนี้เหรอ เออ
โอ้ย 1,000 กะโหลกกะลาฉันไม่กินดอก
จะต้องกินเท่าไหร่ หลายแสนเหรอ กำลังป่นกบค่ะ ป่นกบเอาก้างออกแล้วค่ะ ออกแล้วเขาสิ เดี๋ยวไอ้เขาสิบ่มัก
แต่ว่าใส่มะพริกดิบนะคะ ชอบใส่
มึงจี่อยู่
ไม่จี่ค่ะ
จี่อยู่จังหอม วันนี้ตอนเช้าเราจะเสนอเมนูป่นกบค่ะ เขาคงสิกินป่นกบแซ่บนัวกับเมียน้อยเขา
แต่เอากลางออกค่ะ
กินข้าวแล้วก็สิได้เมื่อนะคะ
เอามา
สิเมื่อฉีดวัคซีน
ฉันจะไปฉีดในบัตรให้มันทีเดียวไปเลย
จะเมื่อฉีดวัคซีน เมื่อฉีดวัคซีนนะคะ พออยู่บ้านพอลล่าเพิ่นมาฉีดวัคซีนพี่น้อง เข็มที่ 4 แล้ว ครบกำหนดเพิ่นก็มา ครบกำหนดเพิ่นก็มา
ฉันน่ะเข็มเดียวค่ะ
มาฉีดฮอดบ้าน
บ่ฮู้ว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านนะคะเข็มเดียวแต่ในบัตรฉันอาจจะเป็น3 หรือ4เข็มนะ
<laughs>
เริ่มไหมแก
นางลาย นางพัดลาย
<laughs>
ปะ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 เสร็จแสบแล้วไป ผัก โอ้ยมีแต่ผักว่ะจัดการผักกัน
กบ2022เจ้าค่ะ
แม่น ป่นกบ 2022 นะคะ ได้รอบปีเพิ่งจะได้กินกบนะคะ กบใหม่ มาเดี๋ยวไปเอามากินข้าวนำกันจากกับป่นกบ กำลังมาแรง เพลงค่ะ
ก็บ่มาส่วน มาแม่นาง นางหาล้างให้คุณพี่ป่ายค่ะ
<laughs>
คือเข้มๆจู
เอา ก็แซ่บคือป่นกบเลย
ลืมเลย
ฮะ
สิเว้าอีหยังนะลืมเลยคะ ฝนฟ้าไม่อำนวยโชคไม่ช่วยต้องไปเมืองกรุง หนีความแห้งแล้ง
ร้องถือกี้อยู่บ้าง เสียเพลงเขาจะเบิด
อ่ะในเวอร์ชันของฉันไหม
สิไปเมืองกรุงค่ะพี่น้องขา
ไปเที่ยวไปเล่น
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปเที่ยวเจ้าค่ะ
ไปวันที่ 5
แล้วคนก็จากมา พวกเราจะไปไหน ไปทำอะไรทำงานเหรอ
ไปวันที่ 5จ้ะพี่น้อง
ทำงานเหนื่อยแล้ว ทำงานมาหลายปีเมื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว ไปชีวิตอยู่บ้านปลูกผักปลูกมันแหละพี่น้อง พอไปกรุงเทพแบบเฮ็ดงานคือกลับไปแล้ว เมื่อยแล้ว
งั้นคิดว่าก็จังไปนะ
แม่น จะไปเที่ยวค่ะ ไปกับสีนางนั่นแหละ แต่ว่าเจสีเจ็ดเจ็ดยังบ่การันตีปานใด แต่ว่าพอลล่ากับมาลาจองตั๋วเครื่องบินแล้วเรียบร้อยค่ะ วันที่ 5 พี่น้อง กลับไปฮอดตอนแลง แล้วก็อยู่กรุงเทพวันที่ 5 กับวันที่ 6 ค่ะ วันที่ 7 8 จะลงไปเล่นพัทยา 7 8 ไปพัทยานะคะ แล้วก็สิบ่ได้ไปอีกหรอก ก็วิ่งกลับมากรุงเทพอีกมาซื้อของ ก็สิไปหลายบ่อนก็คือสิบ่ไหวพี่น้อง เพราะว่า เวลานำหลักกับคุณทรัพย์นำบ่ไหว เพราะว่ามันบ่คือบ้านเฮาเด้ ทางพุ่นของมันแพงเด้ โรงหลอกโรงแรมอิหยังก็แพง ก็สิไปแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ
นี่เขาลาดจานนึงมันเป็นร้อยบ่ครับ
50 บ้านเฮาไปนั่งกินร้านอาหารร้านหนึ่งเทื่อหนึ่งเพิ่นว่าเบิดแค่ 200-300 ทางพุ่นบัดอิหยังก็แพงเด้ แพงกว่าบ้านเฮา ก็สิไปประมาณนั่นแหละพี่น้อง 7 มื้อ อาจจะเป็นคืนวันที่ 5 วันคืนวันที่ 6 อยู่กรุงเทพฯ แล้วก็คืนวันที่ 7 วันที่ 8 อยู่พัทยา แล้วคืนวันที่ 9 ที่ 10 ก็คืออยู่กรุงเทพฯคือเก่า เพราะว่าจุดประสงค์อยู่กรุงเทพฯ เพราะว่าเฮาอยากซื้อของหั่นเด้ ซื้อเสื้อผ้า ซื้อหยัง ซื้อของที่เจ้าของมักกับรองเท้าเนาะ อาจสิประมาณนั้นแหละ ถ้าสิไปไกลฮอดระยองฮอดเสม็ดคือสิบ่ไหวดอก เพราะว่าเรื่องเงินเฮา
เวลามันน้อยเพราะ
เวลา
จะพาไปอย่าพามาแน่ อีกอย่างก็ฤดูฝน ที่ไปนี่ก็คือว่าได้เว้าออกสื่อเลยพี่น้อง ไปคือไป เว้าคือเว้านะจ๊ะคะเนาะ แล้วแค่ก็ว่าอ้ายเพิ่นสิมาแต่ออสเตรเลียบัดนี้ เพิ่นจะมาในวันที่ 20 ปลายนี่แหละ ในบัดที่เนี่ยเรื่องน่ะ พ่อของเพิ่นน่ะบ่สบาย พ่อเพิ่นเป็นมะเร็งนะพี่น้อง บ่ค่อยสบาย เป็นหนักสุดนะ แล้วเพิ่นมาบ่ได้ เพิ่นต้องบ่งดูแลพ่อเพิ่น เพิ่นแคนเซิลอันตั๋วเครื่องบินที่จองไว้นะ บัดพวกนางก็ไปค่ะ กระเทือนว่าแล้วก็เลยไปนะคะ พู้นแหละ ช่วงเพิ่นก็อาจจะเป็นปีหน้า แบบ บ๊ายบายเสื้อ
ไปแต่พัทยากับกรุงเทพพี่น้องบ่ได้ไปไสดอกเพราะว่ามัน ไปไกลบ่ไหว
แต่ว่าพัทยาชูมือยังคือเก่าอยู่บ่พี่น้อง
มันคือเก่าอยู่
ยังม่วนยังเดินถนนคนดอกคนเดินยังคือเก่าอยู่บ่เฮือนแนวใด
คือนะก็ฟื้นฟู
ตัดออกเม็ดหนึงเด้อ
แล้วเล็กเงาหรือบ่
เซฟค่าใช้จ่ายอะ
ตัดออกบ่หลัง มันสูงโพด ตะกี้ตั้งขึ้นเลยหลังคาพุ่น
สูงโพดมันก็ล่มตีนะ
ว่าจะตัดออกเม็ดหนึง
กระพังแต่30 เซนหิน
ปัจจุบันยัง4 เมตรยังล่มตีกวยเว่ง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 อยู่
เอาปูนกองโลดแล้ว สิไปใช่ไหมเนี่ย
ตัดออกรถเม็ดหนึ่ง
มาหาปะ
มันหกเม็ด
เอาไปอีก6 เมตร ของบ้านกูมัน4 เมตร
นางกำลังติดโซลาร์เซลล์ทั่วบ้านเดินบ้าน
โอ้มันหลาย
ยามไฟยามมืด
ขนาดโบหกนะ
อยู่ในป่าใช่ป่ะ รอบๆก็มีแต่ป่าไม้ต้นไม้
ต้นไม้ก็ไม่ได้หกนะ
แต่ว่าก็ใบหกต้นใหญ่ต้นสูง
ห่างกัน
เขาเจ้าเอาต้นพญานาคมาปลูกไว้หน้าบ้าน งูจะบ่ขึ้นนั่นได้ต้นพญานาคของไอ้หยัง เบนเสียคันบอกไปตั้งในเฮือนบ่
แต่คันนางเคยเที่ยวแล้วเที่ยวดุได้งูกันอันนี้นะ
ผู้ใหญ่ก็สิไปพุ่นหอดทางหอดกอไผ่พุ่น
ไหลไปจะสุดว่ะ
นอกจากขาทิ่ม
หืม ไหลไปกับพ่อ
ฉันบอกแล้วเด้ฉันให้โอกาสแค่ครั้งเดียว กลับมาอีกฉันตีตายนะคะ จำห้างฟาดดินนะจ๊ะ
มือแรกงูยังปะ มือแรกตัวเนี้ย เผารอบแรกเอางูยัง
อันนั้นไม่ต้อย มันพอดรักกันหน้าบ้านสามโต กินแล้วนั่งก็สิลงท่งก่อน กินนั่งกันที่เมื่อพุ่นล่ะ มีไปอยู่บ้านอยู่เฮือน
จะมาฉีดวัคซีนทำละเอามาแค่2 มื้อ มา29กับ30 ฉีดวัคซีนสิได้นอนสลบสลายเลยครับแบบนี้ครับ
ตกลงเขายังชียังสาวจอมเพิ่นละ
บอกเมื่อคืนมันมาได้ส่ง สื่อมาให้
มันชีน่ะ จงท้องสาว
อยากจองพร้อมกันอยากโอนเธอเดียว
เอาเล็กมาดัดเอา เอาวงในเท่านี้เล็กจะมา
เอาไปใส่สองสาว
ไปปักซ่อง มึงมีบัตรซักยาบ่
บ่ได้ใส่ ธนาคารบ่ได้ใส่
เอาบัตรอัน การค้าเด้
เขาไปบ้านนี้มาใส่ ว่าหายนอกมาขอไป
หาเอา
โอ้
กากออกแล้วพอไปกินกากซับ
กัน มันยาใส่เนาะ
หมักได้หย่ำกระดูกกบขากบกระดูก
ทำนะ
ก็ยังน้อยปนกบจะหาละเสือกินแต่กระดูกมัน แต่เอาก้างออก
ภายในชุดจกเต่าเถอะ
ข่าวก็สิตายไปละก้าก็สิตายไปเลย นั่นก้าบางทงจะเป็นสีแดงเบิด
เดิมเปี้ยงเปี้ยง
<coughs> แล้วก็สิมาบังกานะคือกันนะคะ ตัวตายไปเลยจ้ะ
ถ้าโหดร้ายนะก็ตายก็ตายซะ
แล้วก็จะโดนละสันมันจะตายนำ ก็ใครแต่มันเป็นพืชที่
<coughs> หมวกกระดอกจะใส่มาวันอยู่ในแต่
ทนทนฝนอ่ะ
พืชทนแดดทนฝน
จากแล้วหน้าบ้านบอก
มันบ่ซื้อมาเบิ่งนะคะบ่ใส่บ่
อืมบ่เคยใส่
พี่น้องคะจะได้ฟังบรรยากาศสัปนี้นะครับพี่น้องครับพอกันอยู่กทมวันที่5นะคะ วันที่5นะสิบว่างเพราะว่าวันที่5นี้ เขาไปหอดคำกับเพื่อหาบริสนอนเพื่ออย่าง ก็จะได้พ่อกันวันที่6คนแหละ โลกยามราชนะ
ผู้ใดอยากพ่อก็ไปหาพวกนาง เนาะ
เราต้องลงคลิปอยู่แล้วว่าเขาอยู่ใส่อยู่ใส่ โอเคเอาเสียงดังนะครับพี่น้องครับสวัสดีจ้า